ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาพาพี่ฝ้ายออกไปกินหญ้าข้างนอกกันนะคะทุกคน เอาไปไป เดินไป แฉะมากเลยวันนี้ไม่ได้ออกไป ป่าอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ฝ้ายออกไปกินหญ้ากัน โอ้ รีบมากจะไปอย่างเดียว เดินจะชนกล้องนั่นโอ้ เหยียบโทรศัพท์ โอ้ มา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  มามา มาเร็ว ดู สวัสดีค่ะทุกคน เราพาช้างออกไปกินหญ้าข้างนอกกันนะคะทุกคนมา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  มามา เฮ้ย มา เจ๊อ้วนของเรานี่ก็ มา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  ถือทั้งครุ ถือทั้งตะขอ มีครุด้วยนะคะอุปกรณ์ไปเลี้ยงช้างของเรานะทุกคนนี่เลย ไปเลี้ยงช้างด้วยกันนะคะวันนี้ นี่นะทุกคน อุปกรณ์การเลี้ยงช้างนะคะ มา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  สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคน ไปเลี้ยงช้างนะทุกคนจะมีครุมีตะขอนะคะ มาแล้วมา ดู คือไม่ขึ้นนะคะเพราะว่า แม่ควานเป็น วันนั้นของเดือนนะคะก็ไม่ขี่ช้างนะคะวันนี้ จะเดินเอา มาเร็ว จะไม่ขึ้นช้างนะคะเดี๋ยวพี่ๆท่านไหนนะคะที่เรียกร้องคลิป ขึ้นช้างนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะจะมาทำคลิปให้ชมกันเนาะวันนี้ขอแบบเลี้ยงแบบชิวๆกันไปก่อนนะคะ มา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  มาเร็วมาเลี้ยงช้างจะต้องมีพลังเสียงที่เยอะนะคะมาเฮ้ย มาเร็วมา มามา เฮ้ยเฮ้ย ดูจะไปกินต้นกล้วยมา มันไม่มีกล้วยหรอกตรงนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่พาช้างออกมา ย่านะทุกคน ช้างของเราก็จะแวะ สุดทางละเด้อ มามามา ดูตกใจหมานะคะมีหมาอยู่ มาเร็วมา มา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  มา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  มาดิมา มาไหม มาเร็ว มา เฮ้ยตัว แม่แม่ แม่ควานสัมภาระเยอะนะคะมีทั้งคลุมีทั้ง ตะขอนะคะไหนจะต้องถือกล้องด้วยนะคะทุกคน เลี้ยงช้างด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อ เฮ้าเฮ้าเฮ้ามา มานี่มา โอ้ยเขามัดไว้ โอ้ เขาไม่ให้เข้าแล้วมั้งนี่ไฟ อวน เปิงมางเลยอ่ะ ก็เป็นจังบุญของไอ้ ครั้งเดลาที่ ในตอนนี้ เขารอนะทุกคน <laughs> ช้างรอควาน ปกติเขาจะวิ่งไปละแต่ว่าเขารอ <laughs> มีการรอด้วยนะทุกคน <laughs> ความน่ารักของช้างที่เขาแบบ รักควานก็ตรงนี้แหละนะคะรอควานนะคะ นี่เห็นไหมนะคะเขาจะเดินไปก่อนก็ไม่ไปนะคะคือเขารอ เห็นหรือเปล่านะคะความน่ารักของช้างเวลาเขารักควานก็จะ ประมาณนี้แหละนะทุกคน <laughs> เออนะคะพี่ฝ้ายของเราเจ๊อ้วนค่ะเจ๊อ้วนทุกคน ความน่ารักของเจ๊อ้วนนะคะ มาเลี้ยงช้างนะทุกคน อีกทีก็จะ ดี โอ้ยเหงื่อท่วมแล้วทุกคน มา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  เฮ้ย มาดิมา มา มาแล้วมา มาดิมา คอยดูนะทุกคนจะไปทางไหนมาไฟมาเฮ้ยเฮ้ย เบนมา ดู จะไปไหนทุกคน เบนไปลงไป ลงมา โหดูนะคะ ดูสเต็ปการลงของพี่ฝ้าย บนสู้ สู้เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินมา มาดิมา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  มาดิมา มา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  เอา เอื้อ มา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  มามาเฮ้ยไหนมา มามามา เหงื่อไหลเลยทุกคนร้อนมาก เลี้ยงช้างนะคะทุกคน เลี้ยงช้างตามทาง <laughs> ร้อนมากเลยทุกคน อากาศช่วงนี้ร้อนแล้วก็บวกกับสภาพแห้งแล้งนะคะไม่มีแบบหญ้าให้ช้างเลยอยากพาช้างไปลงทุ่งแม่น้ำมูลมากเลย ถ้าพาไปเนี่ยคงจะได้กินอาหาร อ่าที่ขึ้นตามป่าทามเนาะนะคะคงจะ สมบูรณ์กว่านี้นะคะเพราะว่าแถวเนี้ยมันแล้งนะคะดูเขากินหญ้าตามทางนะทุกคนมันเป็นเครือนะคะเครือตดหมานะคะที่อยู่ข้างทางนะคะ ดู ดูสัมภาระนะคะ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้โอ้ยนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเลี้ยงช้างไปด้วยทำคลิปไปด้วยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะไหนจะวิ่งจับกล้องนะคะไหนจะวิ่งถืออุปกรณ์ช้างไหนจะวิ่งควบคุมช้างต้องบอกว่าที่สุดของที่สุดนะคะความสามารถพิเศษของตัวของแม่ควานนะคะก็จะ ได้สุดยอดเลยนะทุกคน <laughs> ก็ต้องแบบ เนาะนะคะ ถ้ามีใจรักในด้านนี้แล้วเราก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ <laughs> กินหญ้าอยู่ข้างทางนะคะ เพราะว่าข้างทางมันจะมีหญ้าแบบต้นไผ่เอ้ยต้นข่อยนะคะเครือไม้นะคะ หลายอย่างอยู่แต่ว่าช่วงนี้ข้างคลองก็จะแห้งแล้งนะคะเพราะว่า อ่า ไม่มีฝนเนาะความชุ่มชื้นไม่แล้วบวกกับเขาเผาด้วยนะคะก็เลยไม่มี หญ้าไม่มีอะไรให้ช้างกินเลยนะคะช่วงนี้ วันนี้เวิร์น อยากจะพาช้างไปกินแบบหญ้าที่มันแบบโอ้อุดมสมบูรณ์เนาะก็นั่งไลฟ์สดให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูอย่างมีความสุขเลยแต่พอดีว่า หน้าหมู่บ้านเรามันแห้งแล้งนะคะถ้ามีฝนมาสักครั้งสองครั้งก็คงจะชุ่มชื้นนะคะ <laughs> ดูนะทุกคน <laughs> ชีวิตการเป็นควานช้างนะคะ บวกกับสภาพแวดล้อมบริบทหมู่บ้านของเรานะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามมากนะคะ ชนบทบ้านนอกนะคะวิถีชีวิตเลี้ยงช้างนะคะโอ้ ที่สุด นี่นะ ถนนนี้เราก็จะขอคลองก่อน ขอเป็นคนคลองถนนก่อนนะทุกคน เมื่อกี้คุณลุงพี่ชายเพิ่งตัดหญ้ากลับมานะคะ เดี๋ยวพาพี่ฝ้ายกินตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าบ้านเข้าหลักไปกินหญ้าที่ตัดมา นี่แหละนะคะ ถ้าเกิดว่า มีหญ้าหรือมีอาหารนะตามธรรมชาติแม่ควานก็อยากพาช้างไปกินมากๆเลย มันเป็นความสุขนะคะ การปล่อยช้างเดินให้กินหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความสุข แม่ควานยังชอบเลยนะทุกคน นะพี่พี เอฟ ซี แม่ควานชอบแบบชีวิตการเลี้ยงช้างที่เป็นแบบ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะ เราก็ปล่อยให้เดินนะคะ ให้ออกกินหญ้าแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่อิ่มเต็มร้อย แต่ว่าอย่างน้อยๆเขาก็ได้เดินได้ผ่อนคลาย แล้วก็ได้กินอย่างอื่นเข้ามานอกจากหญ้าเนเปีย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ต้นสับปะรดนะคะ อ่า ไล่คะแนนนะคะ ขายกล้วยนะคะ เก็บคะแนนซื้อต้นสับปะรดให้ช้างกัน นะคะ อ๋อ เนี่ยต้นกระถิน กินต้นกระถิน เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันร้อนเนาะ แวะสุดทางค่ะแวะค่ะ แวะสุดทางที่มีของกิน